โอเค7โหลสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆที่ไปซื้อปลาหมึกนอกโลกทุกคนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้ว คนดีไม่มีตังค์นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสุ่มตัวละครใหม่นะครับ เป็นตัวละครที่ เพิ่งเข้ามาได้ประมาณวัน2วันนี้นะครับ เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าริมมะลุนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ มีตู้เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเอาออกไปแล้วก็ถือว่าไม่มีเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสายสะสมตัวละครนะครับ ก็ควรที่จะมีไว้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านค้าเพชรกันเลยนะครับ
俺は仲間を見捨てない。
นี่นะครับริมารุเทมเพลตนะครับ ตัวละครเป็นระดับ SSR นะครับ ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยต้องเอามาปั้นเอานะ สำหรับตู้นี้นะครับจะอยู่ถึงวันที่ 26 เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นสายที่สะสมตัวละครอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับ ก็จะมีตัวละครทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ริมุรุเทมเพลตนะครับ จอมมารผู้ทำลายล้าง มิริมนาวานะครับ แล้วก็ คิจินนะครับ คิจินเบนิมารุนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครฟรีนะครับ นี่นะครับ ตัวละครตัวนี้เขาให้ทำเคสนะครับ ให้เราเก็บ สะสมแต้มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ เราก็จะได้ตัวละครตัวฟรีตัวนี้มานะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้นะครับ ผมยังไม่ทำเคสอะไรเลยนะ สำหรับตัวละครนะครับก็ จะอยู่ที่ 0.5% นะครับ ที่เราจะได้ ตัวละครตัวนี้มาครอบครองนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เอาไว้ลงดันบอสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ skill ของตัวละครตัวนี้นะครับ มันก็จะเหมือน skill ของ ดัตนะครับ แล้วก็บันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวละครกันเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ผมจะสุ่มประมาณสัก 90 เพชรนะครับ ถ้า 90 เพชรไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมจะเก็บเพชรเอาไว้สุ่มตู้หน้านะครับ ผมจะเอาไว้สุ่มเมเลโอดัสฟ้านะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหน้านะครับ หรือว่า หลังการอัปเดตวันที่ 26 นี้นะครับ หรือว่าตู้หน้านั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับน้องๆ 30 เพชรจัดไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ครั้งแรก หรือว่าจะเกลือนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ดาบหักมาเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โดนเปิดก่อนนะครับน้องๆ นี่รับได้ด้วยผลักขึ้นนะครับ อย่างนี้มีเสมอนะครับ อย่างนี้มีเสมอ มาแล้ว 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 ดึงนะครับ ดึง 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 ไม่มีเสมอไหม มีเสมอไหม โอ้โห ไม่เสมอแล้วครับ อย่างนี้ครับ โดนเต็มๆนะครับ สีทองมา โอ้โห ทำไมไม่มาสีรุ้ง มาทำไมสีทอง โอ้โห แบบนี้ก็เจ๋งนี่ครับ แบบนี้ก็เจ๊งนี่ครับน้องๆ ทำไมไม่เปิดครั้งเดียวแล้วก็ได้เลยวะ เกียร์มอนนะครับเกียร์มอน มาแล้วนะครับพี่เกียร์มอนของเรา นี่สเลเดอร์นะครับ มีแต่ตัวไก่ๆทั้งนั้นนะครับ โอ้โห จัดไปตัวไก่มานะครับจัดไป เฮาเซอร์นะครับ ขอ skip ไปเลยก็แล้วกันนะครับ เสียเวลาใช่ไหมน้องๆจัดไปอีก30เพชรนะครับ ตานี้ต้องมาแล้วล่ะครับน้องๆ ตานี้ต้องมาแล้วกิ่งไม้นะครับโอ้โหกิ่งไม้กายสิทธิ์นะครับมาแล้ว กิ่งไม้ของเรามาแล้วโดนทุบอีกแล้วนะครับตานี้โดนทุบอีกแล้ว แล้วจะยังไงครับแล้วจะยังไงยิงปืนใหญ่มา พี่ไม่กลัวอยู่แล้วพี่ไม่กลัวอยู่แล้วน้องๆสีทองอีกแล้วครับสีทองอีกแล้ว สีทองอีกแล้วน้องๆ พี่เกลืออีกแล้วแน่นอนเลย ระเบิดกลางอากาศด้วยนะครับ จบแล้วครับสีทองมาเต็ม โอ้โห GM มึงเกลือมึงเกลือสำหรับกูหรือวะเนี่ย GM ทำไมไม่ให้กูเลยวะ เรียบร้อยนะครับ เกลือกินนะครับ ริมุรุนะครับมาแล้วสไลเดอร์นะครับเอ้ยไม่ใช่ริมุรุนะครับริมุรุ เทมเพสนะครับเกิดใหม่ มาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ เอา30เพชรนะครับจัดไปนะครับ ยาวๆ สีทองอีกแล้วนะครับ กิ่งไม้ ตานี้เห็นสกิปเป็นสีทองนี่ บอกได้คำเดียวนะครับว่าไม่น่าจะได้สีลุงนะครับ สีฟ้ามาอีกแล้วนะครับน้องๆ จบแล้วล่ะครับจบแล้วล่ะ เรียบร้อยระเบิดไปดีครับ สีทองมาเต็ม พี่เกมแล้วล่ะครับน้องๆตอนนี้ก็90เพชรแล้วนะครับ บอกไว้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสะสมของตัวละครนะครับ ก็เข้ามาสุ่มกันนะครับสำหรับผมก็สุ่มให้ดูนะครับ พอหอมปากหอมคอนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้หวังอยากได้อยู่แล้วนะครับ ตัวละครนะครับ ก็ตามมีตามเกิดนะครับน้องๆผมก็มีตัวละครที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ใน patch นั้นนะครับ ใน patch ป่าผมก็ได้ป่ามาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ ใช้ป่าฟาร์มก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับตัวละครที่ เข้ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ริมิรุSR ก็ได้นะครับ เป็นตัวอิโมจินะครับ ตัวนั้นก็ได้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเราจะเกลือนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เขาให้ฟรีมานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ยังดีที่มีตัวฟรีมานะครับ แต่ว่าต้องทำ quest เอานั่นเองนะครับ ตอนนี้ระดับ อยู่ที่ระดับ 60 แล้วนะครับ 60% นะครับ ที่เราจะได้ ตัวละครนะครับ หรือว่า 180 เพชรนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ได้นะครับ เปิดจนหมดก็ไม่ได้นะครับน้องๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลากันไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้า จะเป็นตัวละครตัวอะไรกันนั้น เดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆเดี๋ยวมาเจอกันครับ